ยิงยิงยิงนัดยิง
ยิงไม่ได้
เอาทำไมอ่ะ
เครื่องบินมันไม่มีกระจกให้ยิง
มึงเห็นศัตรูไหมน่ะมันขับเฮลิคอปเตอร์อยู่น่ะ
โหม่งเลยพี่
ยิงเลยประยุทธ์น่ะยิงเลยจะได้จบจบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวทำไมไม่ยิงอ่ะ
คามิคาเซ่เลยพี่งั้นอ่ะ
นี่เซตเนี้ยบอกเลยว่าโคตรฟูครับสวยจริงเนี่ยดูเคสดูจอเนี่ยสวยจริงฮะเครื่องนี้เฉพาะเครื่องอย่างเดียวเนี่ย สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ ได้ของใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปีครับ ไอ สาม ครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า เอฟ สี่ Core แปด Thread Turbo สี่จุดสี่ ครับ แรมเป็น สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย จาก Viper Gaming ครับ เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี ห้าร้อยสิบสอง จิก การ์ดจอ Inno ทรี ดี ครับ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ สิบสอง จิก จี ดี ดี อาร์ หก ครับ แล้วก็ Power Supply เป็นของ Aerocool เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทบอนนะครับ Mainboard เอช ห้าหนึ่งศูนย์ เอ็ม นะครับ ตัวเคสตัวนี้เป็นของ ไอ ที Sonar Vampire ไอ ที Sonar Empire นะครับผมสามารถปิดไฟได้ แบบนี้ เอาดึงสลักก่อนแป๊บหนึ่งนะ ดึงสลักออกครับ แล้วก็ปิดไฟแบบนี้ ปิดไฟได้ เปิดไฟคืน เปลี่ยนไฟนะครับ ได้หมดตามใจต้องการครับ พี่น้องครับ นี่สีขาวก็สวย มีไฟคาดเส้นอะคริลิกตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็มีฝาข้างกระจกปิดให้พัดลมหน้าสามตัวหลังหนึ่งตัว สามารถติดตั้งชุดน้ำเพิ่มได้สองตอนในอนาคตนะครับ ถ้ามีงบมีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ จบไปในงบ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ เป็นราคาเฉพาะตัวเครื่องนะครับ สินค้าเป็นของใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปี แต่ถ้าเอาจอด้วยนะครับ จอตัวนี้เป็น เอ โอ ซี ยี่สิบสี่ นิ้ว Full เอช ดี ครับ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ ครับ ราคาพร้อมจอจบอยู่ที่ สามหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบ บาทครับ นี่สั่งเครื่องพร้อมจอเหมือนเดิมครับ ของแถมเมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์แบบยาว จบเจ้าแน่นอนฮะ การ์ดจอแรงหายห่วงดังนั้นแล้ว ใครที่มีงบโอเค คุณก็เล่นการ์ดจอมือหนึ่งไปก็ได้ แต่ถ้าใครที่งบค่อนข้างน้อย คุณก็ ไปการ์ดจอมือสองก็ได้ มันก็ save งบลงไปแบบหลายพันมากๆนะเพราะตอนนี้การ์ดจอมือสองก็ราคาค่อนข้างถูกแล้วนะดังนั้นแล้ว BossPC ก็ทุกอย่างเนี่ยจะเป็นของใหม่หมดเลย แต่การ์ดจอลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาเป็นมือหนึ่งหรือมือสองอยากจัดสเปคให้คุ้มค่า แต่ว่างบน้อยผมแนะนำไปการ์ดจอมือสองดีกว่านะครับ เราก็มีประกันให้ด้วย บางตัวก็ประกันปีหนึ่งประกันศูนย์เหลือสองปี บางตัวก็ประกันร้านสามเดือนอะไรประมาณนี้นะครับ ฝากเซตนี้ไว้ด้วยแล้วกันครับ จากร้าน BossPC ครับผม